<laughs> เดี๋ยวคุรุยาคุ รอฉันด้วย ตอนนี้เรากำลังมาล่าคุรุยาคุนะครับ เพื่อมาเพิ่มเลเวลให้กับ เลเวลอะไรวะ ผมลืมชื่อว่ะ เอ้าผมลืมชื่อ <laughs> สมาธิสั้นเกิน Wasteland ปะ เวสอีสแลนด์อะไรนั่นแหละ ที่มันเป็นเหมือน เมืองทะเลทราย เอาไป โขกที่ เฮ้ย ว้าวไปแล้ว <laughs> มึงหันเลยเด้อ ก้อนหินก่อน อะไรก็ได้ที่มันโขกได้อะ เอานี่ไง เราต้องยืนชิดตรงนี้ไปนะครับ เนี่ย เราต้องมายืนตรงเนี้ย มันจะได้โขกได้ง่ายขึ้น เอาไอ้นั่นขุดดินเว้ย มันไม่ยอมมานะ คุรุยาคุ ลาทารอสมาได้ไง What the fuck ไม่มา เอ้ย เอ้ย มันถ่ายมา มันถ่ายมา เกือบไปแล้ว เฮ้ย ใจเย็น กระโดดขึ้นไปนะครับ โขกแล้วเนี่ย เออ โขกได้อยู่ โอเคครับ ถึงแม้เราจะโขกพลาดไปตอนแรก แต่ตอนนี้ก็โขกได้อีกทีเหมือนกันนะครับ ก็ ถ้าจะมาเพิ่มเลเวลให้กับ map ต่างๆเนี่ย แล้วก็ เอา trap มาด้วยก็ดีครับ เอามาเยอะๆครับ เพราะว่า เวลา monster ที่เรา ฆ่าเนี่ยโดน trap เนี่ย มันจะทำให้เพิ่มเลเวลได้ มากกว่าปกตินะครับ โอ้โห โดนทีเดียวมึนเลยวะ ไอ้ห่า นี่ขนาดไม่ใช่ มอนม่วงแล้วเนี่ย เป็นคุรุยาคุธรรมดานะครับ ผมก็ยังสู้มันไม่ค่อยได้ครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ โอ้ แล้วลาทารอสมาบ่อยมาก แล้วทำไมตัวมัน big size ยังวะ โอ้โห ตัวมึงก็ใหญ่ไปครับ คุณมึง โอ้โห ทีเดียวคุรุยาคุกระเด็นเลย เอ้ย โอ้โห What the เดี๋ยวนะ ตัวเองก็ใหญ่ไปนะ ล้มไปทั้งคู่เลยไป ฟันมันหมดนี่แหละ งง โอ้โห คือตัวผมเท่าแค่ขาของลาทารอสเองอะ เอากระเด็นเลยวะ เย็ดแม่ แต่เราต้องตั้งใจฆ่าคุรุยาคุก่อน ลืม อ๋อติดพาราไลซิสดังนั้น เออ ได้เหรอวะ อ๋อหนีไปละ โอ้ยมันตัวใหญ่เกินครับ ลาทารอสเนี่ย ใหญ่มากๆอะ โอ้ย โอ้โห แม่นิดหนึ่งก็ไม่ได้เนาะ ใจเย็น ไอ้สอง เก็บของกัน เดี๋ยวเราไปตามล่า คุรุยาคุต่อ เราไม่มาเสียเวลา ลาทะเลาะหรอครับ เอ้ย แม่งมันน่าจับโขกสักทีวะ ขอจับโขกสักทีได้ไหมครับ เอ้าไม่โดนวะ ตายหาไปดีกว่าครับ โอเคเรา มาตามหาคุรุครับ เหมือนเขาทำอะไรอยู่เนี่ย กินไข่ ตอนนี้เราน่าจะจับโขกเขาได้นะ โอ้ย เบาเลยกู sorry ตามเอาใหม่ เอาใหม่ ขออีกทีได้ไหม ทำไมถึงหวงไข่ ทำไมถึงหวงไข่ ผมว่าเราน่าจะจับเขาได้แล้ว อ้าว กินไมซีดซะงั้น โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรา กลับเมืองเลยดีกว่า จะได้รู้ว่า ไอตัวคุรุยาคุเนี่ยที่เราเพิ่งฆ่าไปเนี่ยมันจะเพิ่ม เลเวลให้กับ map ของเรามากน้อยขนาดไหนนะครับ ในการเก็บขุดแร่ใน map นั้นก็ช่วยเพิ่มได้นะครับ ขุดกระดูกอะไรเงี้ย แต่ผมว่าใช้กับดักจับ จะช่วยเพิ่มได้เยอะมากกว่านะครับ แล้วก็ ต้อง ล่อต้องเขาเรียกอะไรฆ่าตัวที่มันเป็นแบบเกิดเฉพาะแผนที่นั้นๆด้วย ถ้าอยาก จะเพิ่มเลเวลทะเลทรายเราก็ต้องฆ่าพวกบาลอตอะไรเงี้ย คุรุยาคุก็ส่วนหนึ่ง สมมติถ้า อยากเพิ่ม map ภูเขาไฟป่ะ ก็อะไรลาวาซีลอตป่ะครับ อะไรประมาณนี้นะ มันจะช่วยเพิ่มได้เยอะกว่า monster ที่มันเกิดทุก map ทุกแผนที่นะ Pathbreaker ก็ช่วยได้นะครับ ไอชุดที่ผมใส่อยู่นี่ก็เป็นชุด Pathbreaker นะ ได้อะไรมา อะไรกัน นี่ครับ เรามาดูว่ามันเพิ่มมากน้อยขนาดไหน ก็ไม่เยอะ <laughs> ผมนึกว่าจะเต็มหลอดสิ แต่ตอนนี้ไอ้ regen อื่นๆเนี่ยมันลดลงนะ ลดลงทุกอันเลย เพราะว่า มันเป็น monster ที่มันเกิดแผนที่เดียวไง ถ้ามันเกิดหลายแผนที่ แผนที่อื่นๆเนี่ย มันก็จะไม่ลดเยอะขนาดนี้เนี่ย ดูดิ ลดทุกแผนที่เลย โอเค ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ อะไรอะ ผมยังไม่ได้เกริ่นเริ่มคิดเลยเนาะ การเพิ่ม เลเวลแผนที่นะ เพิ่มเลเวล region นะครับ